เอ๊
ก็ใน Minecraft เอาชีวิตรอดจาก creeper 100 ตัวนะคะ มีกฎเกณฑ์ไม่ยากเลย นั่นเพียงแค่ทุกคนเนี่ย donate มา 100 นะคะ ทุกคนก็จะได้ ทำการส่ง creeper นะคะ มาให้แก่พวกเราทั้งคู่ นะคะ ซึ่ง 1 ตัวเนี่ยอยู่ที่ 100 นะคะ enjoy กันกับไลฟ์นี้ได้เลยอันนี้นะคะมีระบบ test จากพี่องครักษ์ส่งมาให้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เซเลีย
เอ้ย
โอ้ my god
อยู่ไม่ได้แล้ว พี่แม่
เริ่มเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ
ถึงเวลาตุยแล้วไม่รอดแน่
<laughs> Yeah, boy.
อะไรฮะเออ
โซเฟียโซเฟีย
เฮ้ย เช็ด บ้านของผม
โซเฟีย
ทำไมทำแบบนี้บ้านของผม
โซเฟีย โซเฟียมานี่ โซเฟีย
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
มีเนื้อซอมบี้
เซเลียเอาดีไป
เซเลียเอ้ยไม่ใช่เซเลียโซเฟีย โซเฟียตีตีตีโซเฟียตี
ตี มันระเบิดมันระเบิดมันระเบิดเซเลีย
บ้านแสนสุขโซเฟีย
โอ้ยโอ้ย
โซเฟีย โซเฟีย
โอ้ย แป๊บนึงแป๊บนึงให้มันระเบิดให้มันระเบิดให้มันระเบิดเลยให้มันระเบิดให้มันระเบิดให้มันระเบิดข้างนอกไม่เป็นไรข้างนอกไม่เป็นไรให้มันระเบิดระวังระวังตาย
โซเฟีย โซเฟีย หนีไม่ทันนะ
หยุดส่ง creeper เข้ามาตอนที่อยู่ในบ้านบ้านฉันพังหมดแล้วบ้านหินหรูๆกลายเป็นบ้านนี้
โซเฟีย เฮ้ยทำไมฉันตายง่ายจังอ่ะ
เราไม่ต้องมีบ้านอยู่ไหม เราไปเรื่อยๆ
ผมไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้แล้วแหละ
โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเซเลียที่นี่มันเถื่อนปิดไลฟ์เร็ว
ยูเม่ ยูเม่อย่าเพิ่งโซเฟียใจเย็นๆทำไมบ้านของเรากลายเป็นสภาพดีแล้วล่ะ
อยู่ไม่ได้แล้ว คุณจะ โอ๊ยโอ๊ยจะตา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 ยโอ๊ย
จด
ตาย
เดี๋ยว
ระวัง creeper นะลูกดาจะปกป้องหนูเองทุย มันมืด
สว่างแล้วนะ
มันมืดมันมืดมันมืด
โจโต
อยู่ข้างนอกไม่ได้ข้างนอกอันตรายมากอยู่ไม่ได้แล้ว
ตาของเซเลีย โซเฟีย
เซเลีย
น่ากลัวมาก
ว้าย ไหนผม
ไม่พอ Zoulfia
ว้ายระเบิดตายตาย
โซ
โอ๊ยระเบิดอย่าสด ดาบผมหายอะดาบผมหาย
เออ
ขอบคุณ donate จากกระดานเมดาลินด้วยนะคะไม่ร้องนะลูก จะหนีออกจากบ้านหนูไม่รักจะนะ ว้ายว้าย
ไม่
ว้าย
เออ
ว้าย
ข้างหลังข้างหลังมันเฝ้านี่เออ
ว้ายอย่าพึ่งนะอย่า แปะ
Zoulfia ข้างหลังแต่โอเค
เนี่ยแปะแปะ แปะแปะ
Zoulfia
สี่อันแล้ว
Zoulfia
ไอชิบะ อะไรอ้าวระเบิดระเบิดระเบิด อยู่กันแบบสันติไม่ได้เลยใช่ไหมว้ายว้ายว้าย
เออดีนะ
ถ้ามันระเบิด ไอลีไอซี
โอ้ my god
ไม่เรียกคุณพ่อบ้านแล้ว
เดี๋ยวแม่
เอามา
ได้นะ
เฮ้ยเซเลีย
ติด
ระเบิด
เออ
อุ้ย
อันนี้ทุบออก
อยู่ไม่ได้แล้วว้าย ว้ายเซเลียเซเลียเซเลีย เซเลีย
ผมมาช่วยแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
อ้าวมันตีไม่โดน
โอ๊ย
อุ้ย Zoulfia ทำใจไว้
ระเบิดระเบิด
ทำใจมากเกินไป ผมโพสต์ไหนดี
ว้ายโอ้โห
เอ้า มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ <laughs> ก็วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาอยู่ด้วยกันกับพวกเรานะคะ วันนี้ KeressaZoulfia สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวแม่
คนเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับไลฟ์นี้นะคะก็ นะคะก็พวกเราก็มีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs>